คำนี้เราก็มาดูในส่วนของแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดอันนี้ก็คือ 选词填空 ให้เลือกคำไปเติมลงในช่องว่าง จะมีคำศัพท์กำหนดมาให้ทั้งหมด สิบ คำด้วยกัน เราลองมาฝึกอ่านออกเสียงกันก่อน คำแรก คำแรก คำนี้ 衬衫 衬衫 ก็คือเสื้อเชิ้ต ฝึกอ่านไปก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราค่อยดูความหมายในหน้าถัดไป คำที่สอง 要了要了 คำต่อไป ใจ ใจ คำที่สี่ 扔扔 คำที่ห้า 发型发型 คำที่หก 好看好看 คำที่เจ็ด 演讲演讲 คำต่อไป 模仿模仿 คำที่เก้า 适合适合 คำสุดท้าย 应该应该 ซึ่งก็จะมีสิบคำด้วยกัน ดูความหมายทีละข้อ คำแรก 衬衫衬衫 แปลว่าเสื้อเชิ้ต คำที่สอง ใจ ใจ คำนี้แปลว่าถอด สิ่งที่สวมหรือว่ากำลังใส่อยู่ คำนี้มีหลายหลายความหมาย แปลว่าเด็ดก็ได้ เด็ดดอกไม้ เด็ดใบไม้อย่างเงี้ย คำว่าใจ แต่ในบทนี้ ในแบบฝึกหัดนี้ คำว่าใจจะแปลว่าถอด หน้าถัดไป ทรงผมภาษาจีนพูดว่า 发型发型 คำว่า 发 ย่อมาจาก โถ发 ที่เราเคยเรียนเนาะ โถ发 แปลว่าเส้นผมหรือว่าผม 发型 คำว่า 型 ก็คือเป็นทรง เป็นรูปร่าง เอามารวมกัน 发型 ก็คือทรงผม ต่อไปคำว่าการพูดสุนทรพจน์ 演讲演讲演讲比赛 การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ ต่อไปคำนี้ 适合适合 แปลว่าเหมาะสม คำต่อไปด้านขวา 要 แล้วก็มีคำเว้นไว้ แล้วก็เล 要了 ใกล้จะอะไรแล้ว 要开始了 ใกล้จะเริ่มแล้ว ต่อไปคำว่า เริง เริง อ่าแปลว่าทิ้ง หรือแปลว่าโยนก็ได้ ต่อไปคำนี้ 好看好看อ่าแปลว่าสวย แปลว่าน่าดูอ่าแปลว่าดูดีก็ได้อ่าคำนี้จะใช้ในเวลาแบบเวลาเราชมคนอื่นเนี่ย ใส่เสื้อผ้าสวยจังเนี่ยอ่าเราก็ใช้คำว่า好看ได้อ่าต่อไปคำว่าเลียนแบบภาษาจีนพูดว่า模仿模仿คำต่อไปควรจะ应该应该อ่ะทีนี้เรามาดูข้อหนึ่งตัวเลือกอาจจะอยู่ตรงด้านซ้ายให้เราเลือกเอาคำมาใส่อ่ะมีทั้งหมดสิบคำว่าประโยคนี้มันควรจะใส่คำไหนถึงจะถูกต้องที่สุดอ่ะเรามาฝึกอ่านกันก่อน去年的汉语去年的汉语อ่ะแล้วก็วรรคคำที่หายไปก็คือคำที่เราจะต้องเอามาเติม比赛比赛巴尼穿了一条很漂亮的裙子。巴尼穿了一条很漂亮的裙子。อ่ะความหมายก็อยู่ข้างล่าง การแข่งขันอะไรไม่รู้ภาษาจีนเมื่อปีที่แล้วเนี่ย ราณีสวมกระโปรงที่สวยมากตัวหนึ่งอ่ะคำที่หายไป汉语อะไร比赛คำตอบก็คือ演讲อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาใส่เต็มประโยคเนาะก็จะเป็น去年的汉语演讲比赛巴尼穿了一条很漂亮的裙子อ่ะอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่งอ่ะต่อไปเราดูข้อที่สองบ้าง张老师平时工作太累了。张老师平时工作太累了。周末อ่ะแล้วก็วรรค多休息。周末多休息อ่ะ张老师ก็คือคุณคุณครูจางอ่ะในภาษาจีนเขาจะเอาคำที่เป็นแซ่เนี่ยขึ้นก่อนนะ张老师平时ก็คือโดยปกติโดยทั่วไป工作太累了อ่ะทำงานเหนื่อยเหลือเกินคำต่อไป周末周末คำนี้แปลว่าสุดสัปดาห์อ่ะอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยเขาจะเรียกว่า周末คำที่หายไปแล้วก็多休息多休息แปลว่าพักผ่อนเยอะๆอ่าคำไหนที่น่าจะเอามาเติมในข้อที่สองอ่ะระหว่างสิบคำที่อยู่ทางด้านซ้าย เนี่ยคำตอบที่ถูกก็คือ应该ที่แปลว่าควรจะ อ่ะก็จะเป็นปกติแล้วเนี่ยคุณครูจางทำงานเหนื่อยเหลือเกินสุดสัปดาห์ควรจะพักผ่อนเยอะๆอ่ะภาษาจีนก็จะพูดว่า张老师平时工作太累了，周末应该多休息นะอันนี้ก็คือคำตอบของข้อที่สองอ่ะต่อไปเรามาดูข้อที่สามบ้าง很多人喜欢很多人喜欢อ่าหลายคนชอบชอบอะไรไม่รู้วรรคหลังเขาบอกว่า那个演员的表演那个演员的表演การแสดงของนักแสดงคนนั้นอ่าเขาชอบอะไรหลายคนชอบอะไรอ่ะข้อนี้ต้องตอบคำว่า模仿จำได้ไหมคำนี้模仿ก็คือเลียนแบบ หลายคนเนี่ยชอบเลียนแบบการแสดงของนักแสดงคนนั้น很多人喜欢模仿那个演员的表演อันนี้จะเป็นคำตอบของข้อที่สามต่อไปข้อที่สี่电影อ่าอันนี้มีวรรคสองอันเลยแล้วก็开始开始แปลว่าเริ่ม我们快走吧我们快走吧อ่ะพวกเรารีบไปกันเถอะอ่ะข้อที่สี่ง่ายมากเลยเพราะว่ามันมีสองสองคำเว้นไว้ใช่ไหมเราก็ไปดูโจทย์ไอ้ฝั่งซ้ายอ่ะตัวเลือกว่าเติมอะไรอ่ะก็ต้องเป็น电影要开始了อ่ะก็จะเป็นอันนี้电影要开始了我们快走吧我们快走吧อ่ะหนังใกล้จะเริ่มแล้วพวกเรารีบไปกันเถอะข้อที่ห้า哥哥穿西装比穿夹克哥哥穿西装比穿夹克哥哥อ่ะก็แปลว่าพี่ชาย穿ก็คือสวม西装ก็คือเหมือนในรูปเลยเสื้อสูทคำว่าปีอันนี้อ่ะประโยคใช้ในการเปรียบเทียบปีก็คือกว่ากว่าอะไรกว่า穿夹เก็ตอ่ะคำที่หายไปก็คือคำว่า好看อ่ะถ้าพูดเป็นประโยคภาษาไทยคือพี่ชายสวมเสื้อสูทเนี่ยมันมันน่าดูหรือมันดูดีกว่าสวมเสื้อแจ็คเก็ตอ่ะ哥哥穿西装比穿夹克好看อ่ะก็จะเป็นคำตอบของข้อที่ห้าต่อไปข้อที่หก我的个子不高我的个子不高อ่ะวรรคแรกแปลว่ารูปร่างของฉันไม่สูงอ่ะคำว่า个子เราเคยเรียนไปแล้วเนาะในการบรรยายลักษณะของบุคคล个子ก็คือรูปร่างแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า我的个子รูปร่างของฉัน不高ไม่สูง所以ดังนั้น不แล้วก็อะไรไม่รู้穿旗袍穿旗袍ก็คือใส่ชุดกี่เพ้าอ่ะคำตอบก็คือ适合适合อ่ะก็จะเป็นรูปร่างของฉันไม่สูงดังนั้นไม่เหมาะสมที่จะใส่ชุดกี่เพ้า我的个子不高所以不适合穿旗袍。我的个子不高所以不适合穿旗袍ต่อไปข้อที่เจ็ด虽然อ่ะคำนี้เป็นคำเชื่อม虽然กับ可是อ่ะเป็นสันธานที่จะพบบ่อยในภาษาจีนเลยอ่ะถึงแม้ว่าอะไรแต่ว่าอะไร อย่างวรรคแรกเขาบอกว่า虽然那件 T 恤很旧虽然那件 T 恤很旧ถึงแม้ว่าเสื้อยืดตัวนั้นน่ะจะเก่ามาก可是อ่ะคำนี้เป็นคำสันธาน可是แต่ว่า他还不想แต่ว่าเขายังไม่อยากอะไรอ่ะแสดงว่าเขาชอบเสื้อยืดตัวนี้มากเลยอ่ะถึงแม้ว่าเสื้อยืดตัวเนี้ยมันจะเก่ามากแล้วก็ตามแต่ว่าเขายังไม่อยากเริงอ่ะคำนี้เริงแปลว่าทิ้งอ่ะก็จะเป็น虽然那件 T 恤很旧可是他还不想扔ต่อไปข้อที่แปด他平时都戴眼镜他平时都戴眼镜ปกติแล้วเนี่ยเขาจะสวมแว่นนะคำว่า戴眼镜ก็คือสวมแว่น今天อ่ะวันนี้อะไรไม่รู้了眼镜อะไรไม่รู้กับแว่นอ่ะ好像更漂亮了好像更漂亮了อ่ะวรรคสุดท้ายเขาบอกว่าดูเหมือนว่าจะสวยกว่าเดิมอ่ะคำตอบก็คือคำว่าใจใจที่แปลว่าถอดถอดสิ่งที่กำลังใส่อยู่หรือว่ากำลังสวมอยู่อ่ะอย่างในรูปเนาะเขาถอดแว่นใจละ眼镜ใจละ眼镜ก็คือถอดแว่นอ่ะเพราะฉะนั้นอ่านเป็นเต็มประโยคก็คือ他平时都戴眼镜今天摘了眼镜好像更漂亮了他平时都戴眼镜今天摘了眼镜好像更漂亮了ต่อไปข้อที่เก้า你的心อ่าอะไร新ไม่รู้อะไรอะไรใหม่ของคุณ真酷เท่จริงๆนะหรือว่าเท่จังเลย是在哪儿烫的是在哪儿烫的อ่าคำว่า是กับ的มาเน้นถามว่าดัดที่ไหนอ่ะคำว่า烫แปลว่าดัดดัดผมอ่ะ烫头发在哪儿ก็คือที่ไหนอ่ะคำตอบก็คือคำว่า发型อ่ะที่แปลว่าทรงผมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือถ้าแปลเป็นไทยก็คือทรงผมใหม่ของคุณเท่จังเลยดัดที่ไหนหรอเขาก็อยากจะรู้เนาะว่าไปทำผมที่ไหนมา你的新发型真酷是在哪儿烫的你的发呃你的新发型真酷是在哪儿烫的ต่อไปข้อที่สิบข้อสุดท้าย下个周末我们学校有一个舞会下个周末我们学校有一个舞会คำว่า下หรือว่า下一个ก็คือถัดไปต่อไปอ่ะ下个周末ก็คืออาทิตย์หน้า我们学校อ่ะโรงเรียนของพวกเรา有แปลว่ามี一个舞会บอกลักษณะอ่ะบอกบอกเออเขาเรียกว่าอะไรบอกลักษณะนามบอกจำนวน一个舞会舞会ก็คืองานเต้นรำอ่ะที่โรงเรียนของเราเนี่ยมีงานมีงานเต้นรำ所以ดังนั้น我去买了一件新ดังนั้นฉันก็เลยไปซื้ออะไรมาใหม่ตัวหนึ่งอ่าเหมือนในรูปเลยคำตอบก็คือ衬衫衬衫อ่าดังนั้นฉันก็เลยไปซื้อเสื้อเชิ้ตมาใหม่ตัวหนึ่ง下个周末我们学校有一个舞会所以我去买了一件新衬衫อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาการเติมคำศัพท์ลงในประโยคให้ถูกต้อง